สวัสดีครับ เอฟ ซี นะฮะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ สิบเก้า
สิบเก้าสิบเก้า
สิบเก้า กันยาสองห้าหกหกนะฮะ ร้านเขียวเจริญยนต์ก็มีสินค้ามาลงอีกแล้วครับ นะฮะวันนี้น่าจะเมื่อวานสองคันรถนะครับรถหกล้อกับหนึ่งปิกอัพแต่วันนี้น่าจะอยู่ที่ เอ่อสองปิกอัพนะครับประมาณนี้ หรือสามปิกอัพยังไม่รู้นะฮะ เพราะกำลังไล่ขึ้นกันอยู่ฮะ นี่นะครับ เอฟ ซี ดี นะมาแล้วแล้วก็บิ๊กจิ๋วมิเลเนียม ตามคำเรียกร้องของลูกค้านะฮะ เอฟ ซี ดี รู้สึกน่าจะมีมาสองสองนะฮะรถคันนี้
เออ
รถคันนี้น่าจะมีมาสอง สองคันนะฮะ รู้สึกน่าจะมีก็เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวขึ้น
เกียร์อะไรวะเนี่ยเกียร์กลาง ฮาเบีย
ถอยถอย
เกียร์กลางหรือเกียร์มือวะ
เกียร์มือวะพี่
เกียร์มือใช่ไหมสองคันเลยใช่ไหม
เกียร์มือ
อ๋อ เอฟ ซี ดี เกียร์มือทั้งสองเลยนะฮะ พี่น้องนะครับน่าจะตามคันหลังมาอีกก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครับว่าจะมา จะมาสยามมากันเยอะไหมแต่น่าจะมาเยอะนะฮะ นะครับ มีทั้ง อี ที อะไรเนี่ยยันมาโอ้โห เก้าสิบอีกแล้ว นะครับลองเข้ามาเลือกชมดูได้ครับพี่น้องนะเมื่อวานก็ลงเยอะเลย นะครับเราก็ลงสินค้ากันเรื่อยๆนะครับ มีทั้งเบอร์เล็กเบอร์ใหญ่ นะฮะสยามตัวนูน นะฮะสยาม เพียบเลยสยามนะฮะ ใครอยากได้สยามราคานะฮะ อ่าอย่างตัวแรกเนี่ยแปดพันอย่างตัวนูนก็มีหมื่นพันหมื่นสองหมื่นสามแล้วแต่สภาพนะฮะ นะครับ แล้วก็จะมี อ่ากระโครงกระทิงแดงนะฮะ นะครับกระทิงแดง ช้างนำโชคนะฮะลงใหม่เมื่อเช้ากระทิงแดง นะครับ แล้วก็ เครื่องเบอร์ใหญ่ๆนะฮะพี่น้องแล้วก็นะฮะ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบ พัดสวยๆเลยฮะพร้อมโครงกระทิงแดง นะฮะใคร สั่งกระทิงแดงไว้ก็ทักทายกันเข้ามากันได้ครับ สวยนะฮะ วันนี้กระทิงแดงน่าจะเข้าหลายตัวนะฮะเพราะว่าเราตัดจากเบอร์ใหญ่ๆเข้ามาอีกนี่ฮะ อาร์ ที หนึ่งสองห้านะฮะ ดี ไอ นะครับ ตาฟ้าทันเดอร์นะฮะ นะครับความโครงสยามสวยๆเลยฮะพี่น้องเดิมๆนะฮะเครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อ นะครับ ของเราจะชัดเจนนะฮะนี่นะฮะ นะครับท่อยังยังนวลๆอยู่เลยฮะ นะครับ อ่านะครับพี่น้องสนอกสนใจก็มาเลือกชมดูได้นะครับ พอไอชิดเดี๋ยวเดี๋ยว หันหน้ารถมาตรงนี้เลย
ฮะ ไวมากไวมาก
หันหน้ารถมางี้เหรอไอ้จูมึงดูรถด้วยจู นี่นะฮะ อ่ากระทิงแดงนะครับตัวนี้สีสวยเลยพี่น้องนะครับ พอ พอ มึงก็ขับรถหนีกูก็จะถ่ายไอ้ห่ามึงเอ้ย นี่นะครับ อาร์ ที ร้อยสิบนะครับสีสวยเลยพี่น้องโอ้โห สองหมื่นกว่าๆครับพี่น้องนะครับเครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะฮะพร้อมโครงกระทิงแดงอ่า เค เอส เจ็ดสอง ตัวนี้อ่าถ่ายมาจากโรงจำนำตัวนี้นะฮะซื้อมาจากโรงจำนำ นะครับ แล้วก็จะมีนี่เลยช็อตเด็ดนะครับ อาร์ ที ร้อยสิบ รุ่นรับประกันสามปีนะฮะพี่น้อง นี่นะฮะไดเล็ก เครื่องไม่เคยได้เปิดได้รื้อนะฮะแล้วก็จะมี แซด ที ร้อยสี่สิบเอ่อตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะฮะเดี๋ยวดูก่อน ถังพลาสติกนะฮะ ถังพลาสติก นะครับเครื่องไม่ได้เปิดได้รื้อเหมือนกัน นะ แซด ที นะครับ พี่น้องท่านใดสนอกสนใจก็เข้ามาเลือกชมดูได้นะฮะ นะครับใครที่สั่งไดเล็กไว้หรือไม่ จะเอาไดเล็กหรือไม่ไดเล็กก็มาครับเยอะเลยตอนนี้ สินค้าเราเข้าเรื่อยๆ นะครับ ปักหมุดมาก็ร้านเขียวเจริญยนต์คลองพิไกรนะฮะปักหมุดมาได้นะครับแล้วก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เจ็ด สี่ สี่ ห้า สอง หนึ่งนะฮะแคปไว้เลยนะครับร้านปิดทุกวันอาทิตย์ ย้ำนะฮะร้านปิดทุกวันอาทิตย์ ศูนย์ แปด สอง สาม เก้า ห้า เจ็ด สาม สี่ สี่นะฮะร้านเขียวเจริญยนต์นะครับ ดูได้ นะครับมาเลือกชม เอ่อใครที่ อยากได้ล้อยางล้อลมนะฮะมาแล้วนี่ครับคู่ละพันนะครับมาเลือกเอาเลย นะครับคู่ละพัน นะครับ โครงพัดก็ตัวละสองหมื่นนะพี่น้อง สยามพัดตัวละสองหมื่นกลับมาเลือกเอาเลยฮะเกียร์กลางตัวไหนก็ได้เกียร์มือ กระเจ้าเกียร์มือหรือเกียร์กลางพี่น้องนะฮะล้อลมนะครับ แล้วก็ เอ่อ ร้อยยี่สิบนะฮะไดเล็กนะฮะตัวนี้นะครับ เนี่ยที่สวยเลยนะครับร้อยยี่สิบไดเล็กนะฮะ มือควงอยู่หน้านะฮะ มือควงอยู่หน้านะครับวันนี้ก็จะมีร้อยยี่สิบไดเล็กเข้ามา รู้สึกสองตัวหรือสามตัวนะฮะ ตัวนี้อยู่ที่สามหมื่นสามพอนะครับคุณลูกค้า นะครับ เครื่องติดนิ่มนะฮะเดี๋ยวเรา เอ่อเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะวิดีโอให้ดูนะครับ น่าจะไม่ว่าง
อะไรเล็ก
นะครับนี่
เครื่องเล็กใช่ไหม
นะครับ เครื่องในร้านเราเยอะมากนะฮะพี่น้องไม่ต่ำกว่าพันเครื่องนะครับ ก็เข้ามาเลือกชมดูได้ต้องการเบอร์อะไรก็โทรมาสอบถาม กำลังแรงม้า แปดแรงเก้าแรงสิบแรงสิบเอ็ดแรงสิบสองแรงสิบสามแรงสิบสี่แรงก็ว่ากันไปนะครับ ก็ นะครับนี่สวยๆเลยฮะพี่น้อง หรือ คุณลูกค้า มีโครงเก่า แล้วอยากได้โครงใหม่ก็เอา โครงเก่ามาตี turn กันได้ นะครับเอามาตี turn กันได้แลกเปลี่ยนกันเพิ่มเงินกันไป นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงใหม่ หรือเครื่องใหม่แกะกล่องนะฮะของเราก็มีจำหน่ายนะครับมาตี turn ก็ได้ทั้งหมดนะฮะ เรามาพูดคุยคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่ง ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ